สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราน้องภาษีและพี่อากรจะมานำเสนอความรู้เกี่ยวกับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง วันนี้เราจะมาเสนอขั้นตอนที่เจ้าของที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งเป็นผู้เสียภาษีต้องดำเนินการในกรณีที่ไม่เห็นด้วยกับการประเมินภาษีค่ะ
ครับน้องภาษี ตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พุทธศักราช 2562 เมื่อผู้เสียภาษีได้รับแจ้งการประเมินภาษี หรือได้รับหนังสือแจ้งเตือนให้ชำระภาษีค้างชำระ พร้อมเบี้ยปรับและเงินเพิ่มแล้ว เห็นว่าการประเมินภาษีหรือการเรียกเก็บภาษีนั้นไม่ถูกต้อง มีสิทธิ์คัดค้าน และขอให้ผู้บริหารท้องถิ่นพิจารณาทบทวนการประเมินการเรียกเก็บภาษีได้ โดยยื่นคำร้องตามแบบพดส10 ต่อผู้บริหารท้องถิ่นนั้นๆ ได้แก่ นายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายกเมืองพัทยา แล้วแต่ท้องที่ภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งการประเมินภาษี หรือหนังสือเตือนเรียกเก็บภาษี แล้วแต่กรณีครับ โดยผู้บริหารท้องถิ่นต้องพิจารณาคำร้องของผู้เสียภาษีให้แล้วเสร็จภายใน 60 วัน นับแต่ได้รับคำร้อง และต้องแจ้งคำสั่งพร้อมเหตุผลเป็นหนังสือ ไปยังผู้เสียภาษีโดยไม่ชักช้า หากผู้บริหารท้องถิ่นพิจารณาคำร้องไม่แล้วเสร็จใน 60 วัน กฎหมายให้ถือว่าผู้บริหารท้องถิ่นเห็นด้วยกับคำร้องของผู้เสียภาษีครับ
แต่ถ้าผู้บริหารท้องถิ่นเห็นด้วยกับคำร้องของผู้เสียภาษี จะมีการดำเนินการต่อไปอย่างไรคะ
ในกรณีเช่นนี้ ผู้บริหารท้องถิ่นจะแจ้งจำนวนภาษีที่จะต้องเสียเป็นหนังสือไปยังผู้เสียภาษี และให้ผู้เสียภาษีมารับชำระภาษีคืนภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้งครับ แต่ถ้าผู้บริหารท้องถิ่นพิจารณาแล้วไม่เห็นชอบกับคำร้องของผู้เสียภาษี จะมีขั้นตอนที่สำคัญมากๆ ที่เจ้าของที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างจะต้องดำเนินการครับ น้องภาษีทราบหรือไม่ครับว่าขั้นตอนเป็นอะไร
ทราบค่ะ ในกรณีที่ผู้บริหารท้องถิ่นพิจารณาแล้ว ไม่เห็นชอบกับคำร้องของผู้เสียภาษี ผู้เสียภาษีมีสิทธิอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์การประเมินภาษี โดยยื่นอุทธรณ์ต่อผู้บริหารท้องถิ่นภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้งผลการพิจารณาคำร้องของผู้บริหารท้องถิ่น จากนั้นผู้บริหารท้องถิ่นจะส่งคำอุทธรณ์ไปยังคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์การประเมินภาษี ภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ได้รับคำอุทธรณ์ค่ะ สิ่งสำคัญที่น้องภาษีอยากจะบอกกับทุกคนก็คือ การคัดค้านไปยังผู้บริหารท้องถิ่น และการอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์การประเมินภาษีไม่เป็นการทุเลาการชำระภาษี ผู้เสียภาษียังคงต้องชำระภาษีภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้เมื่อได้รับแจ้งการประเมินนะคะ เว้นแต่ผู้เสียภาษีจะได้ยื่นคำร้องต่อผู้บริหารท้องถิ่น ขอให้ทุเลาการชำระภาษีไว้ก่อน และผู้บริหารท้องถิ่นมีคำสั่งให้ทุเลาการชำระภาษีแล้ว ซึ่งในกรณีนี้ผู้บริหารท้องถิ่นจะมีคำสั่งให้ทุเลาการชำระภาษีเฉพาะส่วนต่างที่เพิ่มขึ้นจากจำนวนภาษีที่ต้องเสียในปีก่อน และจะสั่งให้วางประกันตามที่เห็นสมควรค่ะพี่อากร
ถูกต้องครับน้องภาษี นอกจากนี้ คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์การประเมินภาษี จะต้องวินิจฉัยอุทธรณ์ให้แล้วเสร็จภายใน 60 วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำอุทธรณ์จากผู้บริหารท้องถิ่น และต้องแจ้งคำวินิจฉัยไปยังผู้อุทธรณ์ภายใน 15 วัน นับแต่วันที่พิจารณาเสร็จ และในกรณีที่มีเหตุจำเป็น คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์การประเมินภาษี อาจขยายระยะเวลาการพิจารณาอุทธรณ์ออกไปอีกก็ได้ แต่ต้องไม่เกิน 30 วัน นับแต่วันที่ครบกำหนดระยะเวลา 60 วันแรก และให้มีหนังสือแจ้งระยะเวลาที่ขยายออกไป พร้อมกับวันครบกำหนดให้ผู้อุทธรณ์ทราบด้วย หรือพูดง่ายว่าต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จไม่เกิน 60 วัน หรืออย่างมากไม่เกิน 90 วัน แล้วแต่กรณีครับ
ถ้าคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์การประเมินภาษีไม่มีคำวินิจฉัยอุทธรณ์ภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด จะมีผลอย่างไรคะพี่อากร
เจ้าของที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างสามารถฟ้องคดีต่อศาลภาษีอากรกลางได้ โดยไม่ต้องรอฟังผลการพิจารณาของคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์การประเมินภาษี แต่จะต้องยื่นฟ้องภายใน 30 วัน นับแต่พ้นกำหนดระยะเวลาตามกฎหมายนะครับ กล่าวคือ หลังพ้น 60 วัน หากไม่มีการขยาย หรือหลังพ้นเวลาที่มีการขยาย ผู้อุทธรณ์ก็มีเวลา 30 วันที่จะไปฟ้องศาลครับ สำหรับกรณีที่คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์การประเมินภาษี พิจารณาคำอุทธรณ์ของผู้อุทธรณ์แล้ว อาจมีคำสั่งดังต่อไปนี้ครับ คือคำสั่งไม่รับอุทธรณ์ ยกอุทธรณ์ ให้เพิกถอนหรือแก้ไขการประเมินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือมีคำสั่งให้ผู้อุทธรณ์ได้รับการลดหรือยกเว้นภาษี หรือได้คืนภาษีครับ โดยจะมีกระบวนการหลังจากนี้เป็น 2 กรณีครับ กรณีแรก กรณีที่คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์การประเมินภาษี มีคำวินิจฉัยให้คืนเงินแก่ผู้อุทธรณ์ คณะกรรมการจะแจ้งคำวินิจฉัยไปยังผู้บริหารท้องถิ่น เพื่อให้มีคำสั่งคืนเงิน และแจ้งให้ผู้อุทธรณ์ทราบภายใน 15 วัน นับแต่วันที่มีคำสั่งคืนเงิน โดยผู้อุทธรณ์มีสิทธิ์ได้รับดอกเบี้ยอัตรา 1% ต่อเดือน หรือเศษของเดือน ของเงินที่ได้รับคืน โดยไม่คิดทบต้น นับแต่วันที่ชำระภาษี ถึงวันที่มีคำวินิจฉัยให้คืนเงิน แต่ต้องไม่เกินจำนวนเงินที่ได้รับคืนครับ แต่ถ้าผู้อุทธรณ์ไม่มารับเงินคืนภายใน 1 ปี นับแต่วันที่ได้รับแจ้ง เงินนั้นจะตกเป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ สำหรับกรณีที่ 2 ถ้าคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์การประเมินภาษี มีคำสั่งอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว ผู้อุทธรณ์ไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยดังกล่าว ก็มีสิทธิ์อุทธรณ์คำวินิจฉัยนั้น โดยฟ้องเป็นคดีต่อศาลภาษีอากรกลางภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำวินิจฉัยอุทธรณ์ได้ครับ ดังนั้นขั้นตอนต่างๆเหล่านี้จึงสำคัญมาก ไม่อาจขาดขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งไปได้ เพราะจะมีผลกระทบต่อสิทธิของผู้เสียภาษีในการนำคดีมาฟ้องต่อศาลครับ
เข้าใจแล้วค่ะพี่อากร น้องภาษีขอแนะนำให้ผู้เสียภาษีทุกคน ตรวจสอบและใส่ใจ ไม่เพิกเฉย เมื่อได้รับแจ้งการประเมิน และเรียกเก็บภาษีจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ หากไม่เห็นด้วยกับการประเมิน หรือการเรียกเก็บภาษีอย่างไร ก็ต้องรีบไปติดต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเร็ว เพื่อสอบถามและดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆ ตามที่กฎหมายกำหนดให้ครบถ้วนนะคะ
ใช่แล้วครับน้องภาษี เราสองคนรีบกลับไปตรวจสอบแบบแจ้งการประเมินของพวกเรากันดีกว่าครับ
ใช่ค่ะพี่อากร วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ